สรุปผลฮานอยประจำงวดวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 ฮานอยพิเศษ รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 0 2 0 2 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 0 4 9 0 4 9 ฮานอยปกติ รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 8 7 8 7 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 5 7 6 5 7 6 ฮานอย VIP รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 4 7 4 7 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 6 0 1 6 0 1 นี่ก็เป็นผลหวย 3 ฮานอย งวดวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัล และเฮงรวยๆกันทุกคน และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามการออกผลรางวัลในงวดถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ